อ่าทำกับดักเพื่อดักเสือโคร่งแล้วก็ดักติดได้จริงๆตัวคือบริเวณนี้
อืม
เขาจะใช้สลิงผูกไว้กับต้นไม้
ครับ
เพราะพฤติกรรมของเสือเนี่ยเจอต้นไม้เด่นมันก็จะไปถูหรือไปรับไปข่วน
อ๋อที่เป็นกล่องเมื่อกี้ใช่ไหมพี่ที่ที่ที่กล่องทางตามรูปใช่ไหมที่เป็นทำเป็นบ้านเล็กๆหรือเปล่า
หรือไปสเปรย์ ฮะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้อีกอีกอีกขั้นตอนนึง อันนั้นเป็นจับเสือดาวเสือดำอันนั้นเป็นคอกเป็นกรง
ครับ
แต่ลักษณะนี้คือสลิงดัก
อืม
นู่นนะครับ รอยที่มันติดแล้วมันดิ้นไปเห็นรอยเล็บไหมครับ
นี่เหรอครับ
เออมันมันดิ้นไปถึงนู่นกรงเล็บเสือนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เสือโคร่งเพราะนักวิจัยเขาต้องมาเช็คว่าอ่าเสือติดกับหรือยังเขาก็จะยิงยาสลบ
อ๋อ
เสือเลยนะเนี่ย
คือคือเขาติดแล้วเขาเขาก็อยากใครตะกุยตะกุยจะหนี
ยาสลบ คือจะหนีอ่ะ
ดูเล็บ
ใช่ไหมฮะ
จะหนีกระโดดกันคือนู่นนะมันมันช่วงตัวมันด้วย
เสือครับ
ยืดเอ่อสลิงมันไปถึงนู่นนะครับ
โอ้โห
แล้วเขาก็ยิงยาสลบ แล้วเขาจะเก็บข้อมูลในเสือตัวนั้นที่สลบ
ครับ
น้ำหนักชั่งน้ำหนัก แล้วก็เอาดีเอ